สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิก ในช่วงของเดือน ตุลาคม 2565 นะคะ ชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะจ๊ะ ก็ ดวงนี้ เป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะคะ โอเค ดูกันค่ะว่า ชาวราศีพิจิก ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Nine of Cups ค่ะ9ถ้วย King of Swords ราชาถือดาบ Page of Swords เด็กถือดาบ Ten of Swords 10 ดาบ แล้วก็ The Empress พิจิกเป็นอะไร ทำดีมาเยอะอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ใจดีก็แล้วอ่อนโยนก็แล้วมึงก็เสือกสารแหน่ทำให้กูเจ็บปวดใช่ไหมเขาทำให้คุณบอบช้ำสภาพร่างไม่ไหวเนาะ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องการอยากจะซีเรียสกับเขาอยากได้เขาไงแต่ดูเขาประพฤติตัวดิใช่ปะคุณคุยกับคนที่ ลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความ แต่ว่าเขามีความคิดหรือว่ามีความต้องการในแบบของตัวเองหรือบางทีในเรื่องของการ take care อะไรเงี้ยอาจจะ เป็นคนไม่ค่อยเอาใจชอบการ take care แล้วพิจิกเองก็ขั้นสุดอะไอ้สว่าที่ผ่านมาคุณก็ดูแลเขาสุดหรือว่า ให้ใจให้ความรู้สึก กับคนคนนี้มาเยอะ แต่พอ คนคนนี้อาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ตอบแทนคุณหรือว่าตอบกลับคุณในแง่ที่ อย่างที่คุณจะพอใจอ่ะคือไอ้สักก็ไม่ได้มองว่าพิจิกจะต้องการอะไรเยอะจากเขาหรอกแต่ว่าพฤติกรรมของคนคนนี้มันดูเห็นแก่ตัวเองเกินเหตุอ่ะแล้วมันทำให้เกิดความเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์10 ดาบ ไอ้สักไม่แน่ใจว่า10 ดาบ สำหรับคุณมันขนาดไหนแต่มันเจ็บอ่ะมันคือเจ็บละกันเสียอกเสียใจแต่สมองว่าตัวคุณเองอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากที่มันเกิดความเจ็บปวดแบบเนี้ยเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณค่ะในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการ take care การเอาใจใส่ ดูไร้เยื่อใยเหรอหรือแบบดูไม่ค่อยแคร์อะไรคุณนะทั้งๆที่คุณก็รู้สึกดีกับเขาคุณสัมผัสได้ถึงการที่เขาดูเมินเฉยดูนิ่งๆอะไรก็แล้วแต่นะ ค่อนข้างที่จะเสียใจแต่ว่า ด้วยความที่คุณเจ็บปวดอะ ไอ้สมองว่าคุณเอง ก็เลยเลือกที่จะแบบ เหมือนหาความสุขใส่ตัวเองเนาะคือถ้าความสัมพันธ์อะ มันจะไม่ได้อย่างที่ต้องการมันจะไม่ได้ commitment อะแต่คุณก็แบบแปลงร่างหรือว่ากลายร่างเป็นแบบ9ถ้วยที่แบบว่าก็ไม่เป็นไรถ้าถ้วยกูจะไม่ครบ10ถ้ากูจะไม่ได้ commitment อะไรแต่กูก็มีความสุขในแบบของกูเอง กูมีความสุข ในสิ่งที่กูมีอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่า คุณละสายตาหรือว่า คุณปลดปล่อยคนคนนี้ออกไปจากความรู้สึกคุณไหมสาวก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ คุณเองก็ยังมีความแบบอยากรู้อยากเห็นหรือว่า คอยติดตามเกี่ยวกับตัวคนคนนั้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีการแบบว่า พูดคุยอะไร หรืออ่อนโยนอะไรเหมือนเมื่อก่อนอะเพราะคุณก็เสียใจ คุณค่อนข้างโฟกัสความสุขของตัวเองอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมา เคยโฟกัสคนอื่นแล้วแล้วมันได้10ดาบแล้วมันเจ็บไง ก็เลยมาเลือกแบบ กูอยากจะลันลากับใครกูอยากจะเปิดโอกาสอะไรให้กับใครกูอยากจะมีความสุขในรูปแบบไหนกูอยากคุยอะไรกับใครแล้วไม่ผูกมัดอะไรมันก็เรื่องของกูอะไรแบบนี้คือค่อนข้างที่จะมีความแบบ ตัวฉันของฉันความสุขของฉันที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอะ ไม่ใช่มึงที่แบบว่า เอาความสุขของกูไปแล้วแบบกูก็เดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย อันนี้ดูดวงหรือบ่น <laughs> ไงต่อ กูเริ่มงงแล้วนะบางทีอะ มาดูกันค่ะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา Emperor ขั้นสุด The Magician ไปอีก King of Wands ราชาถือไม้เท้าค่ะ The Justice แล้วก็ The Judgment อ๋อมีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะลัคนาราศีเมษหรือ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โหนี่มันคือตัวท็อปนี่มันคือแบบตัวแบบตัวเมียมไม่ใช่ <laughs> นี่มันตัวแบบขั้นสุดเลยนะนี่มันตัวเป้งเลยนะคะไอ้จากรู้สึกว่า มันเป็นตัวเป้งในรูปแบบของความเย่อหยันความเย่อหยิ่งความ ไม่ยอมอ่อนข้ออะไรให้ใครแล้วก็ดูมันน่ามั่นใจในแบบที่ว่าตัวเองนี่โอ้ดูเก่งกาจดูช่ำชองดูแบบ number one ไอ้สาวคุณคุยกับคนที่เขา ค่อนข้างที่จะ proud หรือว่ามีความ wannabe ในตัวอยู่คือแบบ ตัวฉันของฉัน ความสัมพันธ์กูต้องการแบบนี้กูเป็นแบบนี้รับกูได้ไหมเรื่องของมึงอะไรแบบเนี้ยต้องการความยุติธรรมเหรอค่อยว่ากันแต่ว่ามันต้องเป็นความยุติธรรมในรูปแบบของกูอะอะไรแบบนั้น ไอ้สามองว่า ความสัมพันธ์หรือสิ่งที่คนคนนี้เป็นอยู่ไอ้สามว่าเขาค่อนข้างจะโฟกัสตัวเองนะ เพราะความที่เขาก็รู้ว่าเขาแบบ จะจัดการอะไรยังไงในความสัมพันธ์หรือเขาต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนหรือบางที ไอ้สามว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ จีบยากไหมก็ดูยากๆดูเข้าถึงยากดูมีความแบบมาตรฐานสูง แล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็มีเสน่ห์ของเขา แล้วเขาไม่ได้คิดที่จะหยุดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าก็ติดโปรยอยู่อะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แหละไอ้จะแค่รู้สึกว่า ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะตัดสินใจหรืออยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครคนคนนี้ก็ให้ความยุติธรรมได้นะแต่บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ณตอนเนี้ย เขาแค่เป็นคนคนหนึ่งที่รอคอย ความยุติธรรมหรือให้ความยุติธรรมอะไรกับใคร ก็ต่อเมื่อมันเป็นสิ่งที่เขาถูกใจหรือเป็นสิ่งที่เขาแบบมันตรงตามความคิดหรือ ตรงตามจังหวะอะไรของเขาอะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนแล้วแต่เขานะความสัมพันธ์อะอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณมันขึ้นอยู่กับเขา ให้ได้ไหมให้ได้แต่มันขึ้นอยู่กับเขาไงแล้วตอนไหนก่อนนะ แล้วก็นั่ง โอ้บนบัลลังก์แบบหน้าตาเฉยเลยแบบ ไม่ทำอะไรเลยดิพ่อ ไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอะไรจะพูดดูดิ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคม65เป็นอย่างไรมา The Death The Hierophant The Star The Hermit Six of Cups 6ถ้วย ใจมันได้เนาะ อารมณ์ประมาณว่าหาความสุขใส่ตัวแต่แบบความสุขที่มีอยู่มันไม่ใช่ความสุขที่ต้องการจริงๆไงเพราะว่าไอ้ที่ต้องการจริงๆอ่ะเราอยากได้เขาเหมือนเดิมนะพี่ <laughs> อารมณ์ประมาณว่าฉันก็ลองมีความสุขแล้วฉันก็ลองหานู่นหานี่มาแบบเติมเต็มฉันน่ะแต่มันเติมเต็มฉันแค่ภายนอกจังเลยอ่ะคือเอาจริงๆพิจิกก็ดูโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเนาะ เดือนตุลาคมเมษามองว่ามันอาจจะมีการจบมีการและมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จากที่แบบอาจจะดูนิ่งๆอะไรกันไป บางทีพิจิกเก็บตัวด้วยนะเนี่ยพอรู้สึกว่า มันอยากหยุดวงจรหรือความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค หรือบางทีคุณคบๆเลิกเลิกคบคบคุยคุยหยุดหยุดอะไรเงี้ยคุณเบื่อนะ แต่มันไม่ใช่ไม่อยากได้แต่มันเบื่อที่ว่ามันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบเจอกับความสัมพันธ์ที่แม่งก็ไม่เอาจริงๆสักทีอะไรเงี้ยจะสมหวังนะคือสมมติว่าคุณนึกถึงคนคนนี้อยู่อะ ต่อให้คุณจะปลีกวิเวกหรือกลับไปอยู่ในที่ของตัวเอง คุณก็ดูไม่ได้เปิดโอกาสอะไรให้ใคร แต่คิดถึงเขาไหมก็ดูคิดถึง ซึ่งไอ้สามองว่ามันมีโอกาสที่คนคนนี้ น่าจะมีการกลับมาพูดคุยอะไรกับคุณ นึกถึงความรักของเขา นึกถึงความรู้สึกที่มีกับเขา เพราะว่าอะไร คือไอ้สามองว่าคุณนะต้องการคอมมิชเมนต์จากคนคนนี้อยู่จริงๆ คุณอยากให้ความสัมพันธ์มีการสมหวัง มีการพูดคุยจบในอันที่ไม่โอเคแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ อยากจะสมหวังกับเขาอยู่นะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับมาไหมไอ้สมมติว่ามีเกณฑ์ เก็บตัวไปงั้นนะเราอะเก็บตัวเหมือนประกวดนางงามเลย ไม่ได้เก็บตัวแบบเฉยๆนะ เก็บตัวแบบรอให้เขามาง้อ รอให้ความสัมพันธ์มันมาดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าอะไร มันเหมือนประมาณว่าที่คุณจบความสัมพันธ์ หรือว่าคุณหยุดติดต่อ หยุดพูดคุยอะไรกับเขา มันเป็นเพราะว่าคุณเองอะ มีความชัดเจนในตัวเองที่ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้รักเขาไง ก็รักไง แต่ตอนแรกมึงไม่จริงจัง มึงเฉยๆ มึงเมินเฉยกู กูก็เลยไม่คุยกับมึง แต่กูรัก กูก็รักมึง สมหวัง อยากจะสมหวังกับเขา พิจิกอย่ามา แล้วไงต่อ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงในช่วงของเดือนตุลาคม65สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร มา Page of Swords เด็กถือดาบ อ่ะ อีนี้ก็ Hermit ค่ะ Four of Swords สี่ดาบ Four of Wands สี่ไม้เท้า Six of Pentacles หกเหรียญ เอาแล้วไง แสดงว่านะ ไอ้สัตว์รู้สึกว่าแสดงว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างจะมีความแบบ ศักดิ์ศรีเยอะ อีโก้จัด บางทีการง้อการพูดการจาหรืออะไรเงี้ยอาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนมันต้องแบบ มันต้องคานเข่า มันต้องสไลด์เข่า ซึ่งบางทีแบบ มันดูขัดขืนหัวใจเขาชอบกล มันก็เลยทำได้แค่เสือกไปวันๆประทังชีวิต คือมันเหมือนต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วคนคนนี้ก็มีความนิ่งคิดหรือไตร่ตรองในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเขาเองอยู่ ก็จะมองว่าเขาก็มีความอยากรู้หรือว่าคอยดูคอยสอดส่องคุณเหมือนกัน มี plan เหมือนกันนะคะที่เขาจะมาตอบแทนหรือว่า มาหยิบยื่นความรู้สึกมาหยิบยื่นความสัมพันธ์อะไรให้คุณใหม่ บางทีจากที่ก่อนนั้นเนี่ยเขาไม่เคยดูแลอะไรคุณเลยนะ เขาไม่เคยใส่ใจ เขาไม่เคย ทำอะไรให้คุณอะ เขาได้ไปคิดหรือจากที่เขาได้ไปอยู่คนเดียวแล้วได้ไปคิดทบทวนกับตัวเองอะแล้วได้มีการดูคุณคอยมองคุณอะ แล้วซึ่งคุณอะเป็นคนที่ต้องการความจริงจังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะซึ่งเขาก็รู้สึกว่า ถ้าอยากจะจริงจังหรือว่า เขาควรจะตอบแทนคุณด้วยความจริงจังด้วยไหมอะทั้งที่คุณเนี่ยก็จริงจังกับเขามาตั้งแต่ไหนแล้วอะอะไรเงี้ยมันควรได้แล้วไหมอะไรเงี้ย ในเมื่อเราต้องการที่จะมีความจริงจังในเมื่อเราอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี มันก็ต้องมีการตอบแทนในทิศทางที่ดีด้วยไม่ใช่เอาแต่ได้ เนาะ ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย จากที่ก่อนหน้านี้นะคนคนนี้ติดแต่รับติดแต่คอย เขาเรียกอะไรวะ คอยได้รับการดูแลคอยได้รับความรักการเอาใจใส่คนคนนี้จะมีการตอบแทนในเดือนนี้แล้วอะเพราะว่า ถ้าเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเขายังคงนิสัยหรือยังคงความเป็น คนที่เอาแต่ใจเกินไปเขาจะไม่มีทางได้ความสัมพันธ์ที่จริงจัง ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะมา The World ค่ะ Ace of Wands 1ไม้เท้า Seven of Swords 7ดาบ Unstable relationship no commitment misunderstanding ค่ะ Blessing Dive deep Inner knowing สำหรับนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับชาวราศีพิจิก ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหมือน เป็นการเริ่มต้นหรือเป็นการรู้สึกอะไรที่ดีต่อกันเนี่ยแหละค่ะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือ บางทีมันพูดคุยกันอย่างเงี้ยมันคุยกันแบบรู้อยู่สองคนหรือแบบว่าทำการเรียนรู้อะไรกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่พัฒนามากขึ้น ไม่มีสถานะคุยกันแบบไม่มีสถานะคุยกันแบบเอ้ยแม่งเหมือนจะ feel แฟนแต่เสือกไม่ได้เป็นแฟนสารแหน่ เหมือนรักเลยอะเหมือนแบบโอ้ยรู้สึกดีแม่งจีบกันแบบขั้นสุดอะคุยกันบ่อยแล้วไงอะ แล้วเป็นอะไรไม่รู้ คืออะไรเปลืองแบตปะแล้วไงต่อ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มีแต่ความ ไม่แน่นอน ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง รอพังหรือว่ามันไม่มีความมั่นคงอะทั้งที่มันก็เหมือนจะมี feeling หรือมี passion ต่อกันขนาดนั้นเขาเรียกอะไรวะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ซึ่งไงสังก็มองว่าพิจิกเองก็รู้อยู่ว่า ความสัมพันธ์มันดู เหมือนมีอะไรในใจ ทำไมอีกฝั่งนึงไม่เปิดเผยทำไมอีกฝั่งนึงไม่อะไรกับกูสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันตลอดเพราะว่าคุณรู้สึกว่า ทำไมเวลาคุยกันทำไมเวลาพูดคุยอะไรกับเขาคุณไม่รู้สึกถึงความมั่นใจคุณไม่ได้รู้สึกถึงความที่ว่ายิ่งคุยยิ่งผูกพันยิ่งคุยยิ่งลึกซึ้งยิ่งคุยยิ่งเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ทำให้คุณเข้าใจผิดตลอดกับการที่เขาทำอะไรมุมมิบ กับคุณซึ่ง ให้สอบว่ามันมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่อ่ะจากที่แบบ ก่อนหน้านี้มันดูไม่น่าเป็นไปได้มันดูแบบ มันดูเขาไม่พูดออกมาตรงๆมันดูเขามีอะไรในใจมันดูเขาไม่ให้สถานะแล้วมันก็ดูแบบอึดอัดอะ แต่ถ้ามันมีการเจาะลึกสถานการณ์กันอีกไงสมมติว่ามันมีโอกาสที่มันจะได้มีการเริ่มต้นอะไรกันอะ คุณจะได้รับพรเหรอรับพรอะไรก่อนจากสิ่งที่คุณเคยทำเหรอที่แบบว่า เคยดีกับเขาพรจะกลับมาหาคุณในการที่คนคนนี้จะมาเริ่มต้นกับคุณ หรือบางทีคนนี้มีแผนการที่อยากจะกลับมาหาคุณอยู่แล้วแต่ว่า ความที่ไม่เคย treat คนอะความที่ไม่เคยดูแลเอาใจใส่อย่างดีอะมันก็เลยอาจจะดูทำให้คุณเข้าใจผิดว่าเขาไม่เอาคุณหรือเปล่าเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้แต่สามารถคนคนนี้มีแผนที่อยากจะ มีความคิดหรือมีแผนการที่อยากจะกลับมาคุยกับคุณอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่า กลับเข้ามาวิธีไหน <laughs> ที่มันจะไม่แบบว่า เหลวเป๋วเกินไปที่มันจะไม่แบบ ถูกปฏิเสธอะไรแบบนั้น ก็ลองดูพิจิกลองดู เดี๋ยวมาดูข้อความจากเขาถึงพิจิกกันมา อันนี้เป็นไพ่ Oracle Card ของพี่หมอน้ำนะคะ ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณ ฉันหวังว่าฉันพูดดีๆดิฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉัน กลับคืนมาได้ คืออะไร เดี๋ยวมาดู เมสเสจข้อความที่พิจิกจะบอกเขา เลือกฉันหรือสูญเสียฉันจะไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่สามแน่นอนนี่ไงพิจิก เรามันก็เกินต้านเอาดีๆ เรามันดูแบบ ชัดถ้อยชัดคำตัดสินใจเก่งแน่วแน่ชอบกลนะเราแล้วไงต่อ แต่ <laughs> จะไม่เคยหยุดรักเลย ฉันก็หยุดแสดงมันออกมา <laughs> เมื่อกี้คืออะไร ตัดสินใจเก่ง ตัดสินใจเก่งหนักแน่นสุดแล้วไงต่อ ยิ่งจะรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังกล้าฉันอยู่ นี่ไง พิจิก คุณปากแข็ง เอาดีๆก่อน เรามันมาแบบเจ็บปวดกับเขาแบบ เหมือนจะไม่เอาเขานะเหมือนพยายามหาความสุขเติมเต็มตัวเองขั้นสุดอะแต่แบบยังไง <laughs> เหมือนประมาณว่าจะลงดาบเหมือนประมาณว่าแบบอุ้ยให้ตัดสินใจแบบอ่ะมึงเลือกกูมึงเลือกเลยระหว่างมีกูกับไม่มีกูแค่นั้นกูไม่ได้แบบว่าอยู่กับมึงเฉยๆแล้วไม่ได้อะไรมึงต้องเลือกกูถ้ามึงเลือกกูก็คือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแต่ถ้ามึงไม่เลือกกูก็คือต่างคนต่างไปอะไรแบบนี้เหมือนจะโหดเหี้ยม แต่จริงๆ ไม่เคยหยุดรักเขาเลยพิจิกขอด่าก่อนเลย <laughs> ขอเซลก่อน ยิ่งรู้จักเขา ก็ยิ่งอยากอยู่กับเขาไงยิ่งคุยออนไลน์กันเยอะๆแชทกันเมามันไงประหนึ่งแบบเป็นผัวชาติที่แล้วแบบโอ้ยรักเขาแบบ ยังไม่ทันได้เจอหน้ายังไม่ทันได้แบบปาชาดาอะไรก็แบบโอ้นี่มันคือผัวแน่นะ ถุยไม่ได้นี่มันคือแฟนแน่นะถุยเนี่ยยังพูดผิดอยู่นี่มันคือแฟนอนาคตของฉันนี่อะไรแบบเนี้ยฉันต้องการเขา ฉันจะสร้างครอบครัวกับเขาฉันจะคบมิตรกับเขา ซึ่งอีนี่แม่งก็แบบ ไอ้สมองว่าเขาอะน่าจะเคยพูดอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้แคร์คุณไป ที่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะไรกับคุณมากไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแต่จริงๆเขาก็รู้สึกว่า เขาหวังว่าจะเอาคำพูดของเขากลับคืนมาได้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาเรียกอะไรวะ คำพูดที่เคยแบบ ไอ้สมมติว่ามันมีทั้งไม่ดีแล้วมันก็มีทั้งดีอะ แต่สิ่งที่มันจะเอากลับมาคืน แม่งใครยังพูดกลับคืนมาได้ คือมันก็เป็นคำพูดที่แบบว่า สัญญาอะไรกับคุณหรือเปล่า หรือ การ พูดดีๆดิการไขฝันเหรอไม่ใช่สิก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณพูดในเรื่องของอนาคตว่าแบบว่าเราจะประมาณไหนหรือบางทีความรู้สึกที่เขามีกับคุณเขารู้สึกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากฟังหรือว่าบางทีมันต่างคนต่างนิ่งอะไรไปอ่ะ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่โทรศัพท์เขาดังเขาหวังว่าจะเป็นคุณก็คือ บางทีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คิดว่า คุณทักเขามาไหมหรืออะไรเงี้ยอยากคุณทักเขามาจังเลยบางทีแจ้งเตือนเรื่องอื่นเนี้ยแต่ก็อุ้ยคุณหรือเปล่านะอะไรเงี้ยดูตื่นตระหนกดูแบบตื่นเต้นในแต่ละการแจ้งเตือน แล้วก็ เขาพบคุณบ่อยในความฝันเพราะอะไรมีแต่ความคิดถึงไงนึกถึงจะนำไปฝันแล้วไง มันก็ต้องได้กันแล้วปะวะ ก็ลองดูสิก็ลองดู แต่ถ้านิ่งๆห่างๆกันมากและยังไม่เข้าหาก็อาจจะ ตามสภาพอะ แต่สามองว่าคุณทั้งสองคนยังมีความรู้สึกกันอยู่ ยังมีความที่อยากจะมีกันและกันอยู่ ก็ลองดูแล้วกัน เป็นกำลังใจให้ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีทวนกระชาวพิจิกมา แอนเลราศีเมษยูเรนัสราศีกุมวีนัสราศีตุลเมษกุมตุล โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจให้สาวด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย